กรมส่งเสริมการเรียนรู้สนับสนุนให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยโสธร ภายใต้การดูแลของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร มุ่งเน้นส่งเสริมการเรียนรู้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยและทุกพื้นที่ สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้เข้าถึงทุกพื้นที่อย่างครอบคลุมและทั่วถึง เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาห้องสมุดประชาชนทุกแห่งให้มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เคลื่อนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเพื่อขยายโอกาสให้ประชาชนทุกช่วงวัยในชุมชนเมืองและชุมชนชนบทที่ห่างไกลได้เรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตจากกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เคลื่อนที่ที่หลากหลาย โดยห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยโสธรมีรูปแบบการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ สาม กิจกรรมหลักๆ โดยมีการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเป็นสำคัญ ต่อมามีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับครู กศน ตำบล มีการจัดทำแผนการให้บริการที่ครอบคลุม และจัดหาสื่อ หนังสือและวัสดุในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการประชาสัมพันธ์การให้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ อย่างต่อเนื่องหลังจากจบการทำกิจกรรมมีการทำแบบประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการสม่ำเสมอ เพื่อสรุปผลการดำเนินงานตามลำดับต่อไป ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยโสธร ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ซึ่งดำเนินการเป็นประจำทุกเดือน เป็นกิจกรรมอีกรูปแบบหนึ่งของการบริการความรู้สู่ชุมชน เพื่อทำให้ผู้บริการได้ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ด้วยตนเอง และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีการออกแบบการจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย และในการดำเนินการจัดกิจกรรมแต่ละครั้ง มีการวางแผนการดำเนินงานและรูปแบบการจัดกิจกรรมโดยใช้สื่อที่ใช้ในที่เหมาะสมกับช่วงวัย เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงสื่อหนังสือ และสามารถเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมไว้ช่วงวัย เช่น เด็กปฐมวัย วัยแรงงาน และวัยผู้สูงอายุ เป็นต้น กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ อีกหนึ่งกิจกรรมคือ กิจกรรมหนังสือดี ปลูกสมอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชน มีนิสัยรักการอ่าน สามารถเข้าถึงหนังสือ และสื่อเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยกิจกรรมเน้นจัดร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบล โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายอาทิเช่น กิจกรรมพี่เล่าน้องฟังนิทานเสริมความรู้ กิจกรรมปริศนาทายคำอวัยวะในร่างกายของหนูน้อย กิจกรรมวาดภาพระบายสีเสริมสร้างจินตนาการ และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เทศกาลสำคัญ เช่นเทศกาลลอยกระทง และเทศกาลวันฮาโลวีน เป็นต้น และกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงองค์ความรู้ และสร้างแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่อยู่ใกล้บ้าน เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นฐานการพบปะกันระหว่างคนในชุมชนบวกกับการส่งเสริมการอ่าน ป้องกันการลืมหนังสือของประชาชนในพื้นที่ บ้านหนังสือชุมชนเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยโสธรมีการพัฒนาการส่งเสริมสนับสนุนบ้านหนังสือชุมชนอย่างไม่หยุดยั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ จัดตั้งบ้านหนังสือชุมชนในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงหนังสือและสื่อความรู้ต่างๆ ได้ทุกพื้นที่ ทุกช่วงวัยและทุกเวลา โดยสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้สนับสนุนให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต กรมส่งเสริมการเรียนรู้